สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาไทยกับครูบีนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องคำพ้องเสียง คำพ้องเนี่ยไม่ยาก คำก็คือคำ พ้องแปลว่าเหมือน คำพ้องก็คือคำเหมือนนั่นเอง ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เรามาดูความหมายของคำพ้องกันก่อน คำพ้องก็คือคำที่มีความเหมือนกันสามด้าน จำไว้นะคะสามด้าน หนึ่ง ด้านเสียง ก็คือจะออกเสียงเหมือนกัน สอง รูปการเขียน ก็คือจะเขียนเหมือนกัน สาม ด้านความหมาย มีความหมายเหมือนกันนั่นเอง นี้เราเรียนหัวข้อเรื่องคำพ้องเสียง คำพ้องเสียงเนี่ยจะมีอยู่สามลักษณะ ลักษณะแรกก็คืออ่านออกเสียงเหมือนกัน สอง เขียนไม่เหมือนกัน สาม มีความหมายไม่เหมือนกัน อ่า ให้นักเรียนจำแค่นี้นะลูก อ่านออกเสียงเหมือน เขียนไม่เหมือน ความหมายไม่เหมือน เรียกว่าคำพ้องเสียง เรามาดูตัวอย่างของคำพ้องเสียงกัน อ่า ถ้านักเรียนลองหลับตา แล้วครูบีพูดคำว่า ซ่อม ซ่อม อ่า นักเรียนแยกออกไหมลูกว่า ซ่อมคำแรกคืออะไร ซ่อมคำที่สองคืออะไร อ่า แยกไม่ออก เหมือนครูบีพูดคำว่าซ่อม ซ่อม สองครั้งใช่ไหมลูก เพราะว่ามันออกเสียงเหมือนกัน แยกไม่ออกเลย อ่า แต่พอลืมตา นักเรียนจะเห็นว่ามันเขียนไม่เหมือนกัน และความหมายก็ไม่เหมือนกันด้วย ซ่อมตัวแรกก็คือ ซ่อมที่เราใช้คู่กับช้อน ส่วนซ่อมคำที่สองก็คือ ซ่อมสิ่งที่ชำรุดให้กลับมาใช้การได้ใช่ไหมคะ อ่า นึกภาพออกไหมลูก เสียงเหมือนกัน ซ่อม ซ่อม เขียนไม่เหมือนกัน ซ่อมแรก สอเสือไม่โทออ่างมอม้า ซ่อมที่สอง ซอโซ่ไม่เอก ออ่างมอม้า อ่า และความหมายก็ไม่เหมือนกัน ต่อไปคำว่ากดกับกฎ กฎแรกคืออะไรลูก อ่า กดลง กดปุ่ม กฎที่สองก็คือกฎระเบียบ กฎหมาย อ่า คำต่อไป บาทกับบาท บาทแรกก็คือบาดแผล มีดบาด บาทที่สองคือภาชนะรับอาหารของพระภิกษุสามเณร ต่อไปคำว่าคันกับคัน คันแรกคืออาการคันที่ทำให้เรารู้สึกอยากเกา คันที่สองคือ ตั้งครรภ์ตั้งท้อง ต่อไปคำว่ารถกับรถ รถแรกก็คือรดน้ำต้นไม้ รถที่สองคือรถยนต์ มาดูตัวอย่างประโยคของคำพ้องเสียงเพื่อความเข้าใจ ประโยคแรก คุณปู่พาคุณย่าเดินเล่นที่สนามหญ้า คำพ้องเสียงในประโยคนี้ก็คือคำว่าหญ้า อ่า หญ้าแรกหมายถึงแม่ของพ่อนั่นเอง หญ้าที่สองหมายถึงชื่อเรียกไม้ล้มลุก เช่น หญ้าแพรก อ่า ประโยคต่อไป ฉันมีความสุขที่ได้ทานมะม่วงสุก คำพ้องเสียงในประโยคนี้คืออะไรลูก อ่า คำว่าสุขนั่นเอง สุขแรกคือความสบายกาย ความสบายใจ สุขที่สองคือ มะม่วงสุก เปลี่ยนสภาพจากดิบเป็นสุก ไป สุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงที่ซื่อสัตย์ คำพ้องเสียงในประโยคนี้คือ อ่ะ คำว่าสัตว์นั่นเอง สัตว์แรกก็คือสิ่งมีชีวิตคือสุนัข สัตว์ที่สองคือความซื่อสัตย์ ความจริงใจ อ่า เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้ว ครูก็มีกิจกรรมมาให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนหาคำพ้องเสียงจากคำที่กำหนดให้ต่อไปนี้ ให้นักเรียนหาคำพ้องเสียงที่เขียนไม่เหมือนกัน ความหมายต่างกันมาเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่คำพ้องเสียงให้ถูกต้อง โดยให้ทำลงในสมุดวิชาภาษาไทย เมื่อทำเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปงานคู่กับหน้าของตนเอง ส่งให้ครูทางไลน์นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ